อยมองกล้องหน่อยยี่เอาบายบาย หนึ่งสองสาม อ้าว
วันนี้เราจะไปเที่ยวกันที่หาดแหลมสนบ้านบูโบยอำเภอละงูจังหวัดสตูล ไปสัมผัสบรรยากาศริมหาด ไปหาหอยไปหาปูไปพักผ่อนยามว่าง แต่ว่ากว่าจะหาหอยหาปูได้นั้นเกือบลื้อหน้าดินไปทั้งชายหาดเลยครับท่านผู้ชม
หน่อยเร็ว ดูหอยหน่อยดูหอย ดูหอยครับ
หอยเจ้ามัน
โชว์หน่อยครับใหญ่
ดูหอยเจ้ามัน
ใหญ่แค่ไหนครับหอย
หอยใหญ่มากค่ะ
อ๋อใหญ่มากนะ
หอยเจ้ามัน หอยเจ้ามันนะคะ
อืม
หอยเจ้ามัน
อยากได้หอยก็ต้องมีอุปกรณ์เสริมนั่นก็คือเศษไม้สนข้างริมหาดคอยคุ้ยเขี่ยหาดทรายเพื่อที่จะหาหอยรวมทั้งหมหอยในทะเล แต่ว่าจะได้หอยอะไรบ้างนั้น เราลองไปดูกัน
ม้วนชูให้ดูหน่อยเร็ว ชูให้ดูหน่อย โอ้ เขาเรียกว่าอะไรครับ
หอย
คืออะไรอ่ะ
หอยเฉียบ
อ๋อหอยเสียบ เก่งจังเลย
หอยเฉียบ
เกงอะไรครับคืนนี้ กลับไปเกงอะไรคืนนี้
หอย
เกงอะไรครับ เกงหอย
ป้าจำไม่ได้
โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอ้ย หอยหอย
สงสัยคงได้แค่หอยเสียบเพราะมาช้าไปหน่อยน้ำทะเลเริ่มขึ้นต้องรออีกสักพักกว่าจะลง
ว่านางกะ ยังไม่แล้วหรอก
ขึ้นชื่อว่าหาดแหลมสนจังหวัดสตูลแล้วคงไม่มีใครที่ไม่รู้จัก เพราะว่าที่นี่มีชื่อเสียงในเรื่องของอาหารทะเลอีกทั้งผู้คนนิยมมาพักผ่อนในยามว่างและมาตั้งแคมป์ มาพักแรมมาหาหอยมาหาปูมาหาปลาแน่นอนล่ะครับคงไม่ใช่มีแค่หอยเสียบอย่างเดียวยังมีหอยชนิดอื่นๆอีกนะครับอย่างเช่นหอยกาบคู่ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะครับ และยังมีหอยหลักไก่ซึ่งมีลักษณะแหลมยาวมักจะหาได้ง่ายที่หาดแหลมสนแห่งนี้
แซ่บตา
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
โอ้ยน้ำย่อย
หอยอะไร
หอยลักไก่
หอยละ
ไม่ใช่แค่หอยอย่างเดียวที่เราพบเจอแต่ว่าเราได้เจอปูอีกจำนวนมาก ไม่ว่าจะเป็นปูลมตัวเล็กๆที่วิ่งเตาะแตะเตาะแตะอยู่ตามชายหาดหรือว่าปูทะเลตัวใหญ่ๆ
ไม่ครบเหมือน
พอฮักกามแล้วแหล้ว
ฮักกามแล้วแล้วอ๋อ อ่าดูปูครับ ปูอะไรครับเขาเรียก
นี่ปูเปรี้ยว อันนี้ไม่รู้ปูอะไร ตัวนี้ช่วยนะ
อืมลายมันสวย
ปูอะไรบอก
เขาเรียกปูไม่รู้
ปูอะไรสนุก
ครับ
นี่แหละ
ครับ
มันโค้งถ่ายรูปถ่ายรูป
อ่าวันนี้ตั้งใจจะมาเก็บหอยนะครับ
เอาละ
ตั้งใจจะมาเก็บหอยแต่ว่าได้ปูมาแทน โชว์หน่อยโชว์หน่อย เก่งอะไรอะครับ เอาไปทำอะไรดีสองตัวนี้
เอาไปทำส้มตำค่ะ
ทำส้มตำโอ้ยได้กินนั้นทั้งครัว
เราออกเดินทางกันมาตั้งแต่รุ่งสางมาถึงที่นี่ช่วงเช้า ตกช่วงเย็นทุกคนเบิกบานสบายใจมากเมื่อได้หาหอยหาปูเสร็จเป็นที่เรียบร้อย หลังจากนั้นก็ทอดน่องท่องเที่ยวกินลมชมวิวชมบรรยากาศริมหาดยามเย็นไปเรื่อย บางก็อดที่จะชื่นชมผลงานของตัวเองไม่ได้กว่าจะหาหอยได้สักถุงหนึ่งลำบากแค่ไหน
เอาเลย หาปูนู่นนู่นนู่นเดินเยอะลุยนู่น พี่ นู่นนู่นปูตัวแหลกๆนู่น นี่ นั่นนั่นนั่น มันจะไปแล้วมันจะไปแล้ว มันจะไปแล้วพี่ ไหนไหน ลูกปู ปูมา
หันมายิ้มหน่อยหันมายิ้มหน่อย
อ่าครับ พาไปชมบรรยากาศครับ อ่าที่แหลมแหลมสนนะครับสตูลนะครับ แดดหล่นเหลือเกินนะครับ อ่า อ่ามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย มองกล้อง เยี่ยม เยี่ยม
มือลอยดินทราย
ไปดู background หน่อย background โอเค หนึ่งสองสาม ดูฝีพายของเราครับฝีพายถือไม้พาย
<laughs> มาเพื่อน
ฝีพายครับไม่ใช่ผีพาย มีความสุขกับการที่ได้มาเที่ยวที่นี่กับครอบครัวครับผม ไม่รู้ว่าจะได้มาเที่ยวอีกเมื่อไหร่แต่ว่าตอนนี้ดื่มด่ำบรรยากาศและเก็บความสุขให้เต็มที่ อ้าว อ่ามองกล้องหน่อยมองกล้องหน่อย ยิ้มหวานหวานยิ้มหวานหวานเชะ หนึ่งเชะสองเชะสามเชะสวยงามมากเลย และในวันนี้คงได้เวลาที่พวกเรานั้นจะได้กลับบ้านกันแล้ว ก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่าน ที่ได้รับชมรายการมหาบอยร้อยเรื่องตอนชมหาดแหลมสนจังหวัดสตูลฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ YouTube และเพจ Facebook มหาบอยร้อยเรื่องด้วยนะครับขอบคุณครับ